รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั่วไทย Inside Thailand ครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News นะคะคุณผู้ฟังทาง FM 98.5 นะคะวันนี้วันพุธค่ะวันพุธกลางสัปดาห์ 6 เมษายน 2559 นะคะวันนี้วันจักรีด้วยเป็นวันหยุดด้วยค่ะ
เป็นวันหยุดกลางสัปดาห์
ค่ะ
ใครจะมั่วนิ่มต้นสัปดาห์หรือปลายสัปดาห์เลือกเอาเลยครับ
เยอะไปนะถ้าหยุดขนาดนั้น
เพราะกลางสัปดาห์มันเป็นวันหยุด จะมั่วนิ่มเอาต้นหรือเอาปลายสุดแต่ใจ แต่วันนี้ใครจะหยุดใครจะไม่หยุด
เป็น ก็หยุด ค่ะ
เราสองคนก็ยังต้องทำหน้าที่รับใช้ชาติ
ยังทำหน้าที่ ค่ะรับใช้ชาติ
นะรับใช้ชาติวันหยุดต้องเปิดด้วยอะไรที่
เหรอคะ <laughs> เบาเบา
เบาเลยครับ
เบาไหม <laughs> มาอีกแล้วพอเรื่องเบาทีไรเครียดทุกทีเลย
เอาเรื่องเฉลี่ยดีกว่า
อ่ะเรื่องเฉลี่ยเรื่องอะไรคะ
วันนี้เปิดรายการด้วยอะไรที่อยากจะเรียกมันว่าเฉลี่ยของจริง เฉลี่ยของจริง
เฉลี่ยนี่ก็แปลว่าแบบทำเพื่อเอาใจใครสักคนหนึ่งใช่ไหมให้เขาถูกใจอะไรอย่างเงี้ย เฉลี่ยใช่ไหม
ใครก็ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าเป็นข้าราชการหรือเป็นทีมงานท่านนายกหรือใคร
ค่ะ
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ
แต่ประเด็นคืออะไรที่ว่าเฉลี่ยเนี่ย
ประเด็นก็คือใครก็ไม่ทราบได้ทำป้ายติดภาพนายกลุงตู่ ไปตั้งไว้กลางตลาดที่เขาเรียกกันหลายชื่อและเกินบางคนเรียกตลาดน้ำริมคลองผดุง
ค่ะ
บ้างก็เรียกตลาดนัดข้างทำเนียบ หลายคนเรียกมันว่าตลาดลุงตู่หรือจะเรียกตลาดนายกไม่มีใครว่า
ที่เดียวกัน
มันก็คือตลาดเดียวกัน
ไปกันถูกใช่ไหมเอ่ยชื่อไหนคือคนไปถูกใช่ไหมไม่หลงใช่ไหม
ไปไม่ถูกไม่ใช่คนไทย
<laughs> โอเค
ถ้าใครบอกว่าไปไม่ถูกผมต้องถามเลยคนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่าอ่ะตลาดนะตลาดข้างทำเนียบ
เอาละครับเข้าสู่ประเด็นเฉลี่ย ไอ้การทำ ป้ายที่ติดภาพนายกไปตั้งไว้ในตลาดที่ตั้งขึ้นโดยนโยบายของนายกนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องน่าเกลียด
ค่ะ
ไปบอกว่าเฉลี่ยมันก็ เกินไปแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ภาพที่ติดบนป้าย ขนาดเท่าคนจริงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นายกลุงตู่แต่งชุดสีกากีชุดข้าราชการ
ข้าราชการเต็มยศยืนแถวตรงเหมือนถ่ายบัตรประชาชน
แต่ ไปติดปีกเทวดาให้กับรูปนายก
มี
ขณะเดียวกัน ก็ซ้อนภาพให้นายกเสมือนยืนอยู่บนก้อนเมฆ
พื้น ลอยอยู่บนก้อนเมฆสีฟ้าสีขาวสวยงามนะคะนายกก็ยืนแถวตรงอยู่นะคะ
ถ้าใช้ศัพท์จิกโกก็คือ ทำภาพนายกเหยียบเมฆ
เหยียบเมฆ
ติดปีกเทวดา
ติดปีกเทวดาด้วย
ขนาดเท่าคนจริง
ไปวางไว้กลางตลาดข้างทำเนียบ
เพื่อ อำนวยความสะดวก บริหารความพึงพอใจให้กับบรรดาติ่งนายกทั้งหลาย
อ๋อคนที่อยากถ่ายรูปกับนายกไงจะไปเซลฟี่
ติ่งทั้งหลายจะได้ไปเซลฟี่คู่กับภาพนายก
ถ่าย
เหยียบเมฆ ติดปีกเทวดาโอ้โห
แล้วรูปเท่าของจริงด้วยก็เหมือนกับถ่ายกับตัวจริง
ขนาดมันเท่าของจริงอะเท่าคนจริงเท่าคนจริง
ก็เหมือนกับได้เซลฟี่กับนายกจริงๆแต่ว่าเป็นภาพ
เสียดายคุณผู้ฟังทางวิทยุไม่ได้เห็นภาพพยายามมโนตามเรานะครับ สมมติแล้วกัน
ค่ะ
ใครก็แล้วแต่เอาภาพของคุณผู้ฟัง ไปขยายเท่าคนจริง ไปติดบนแผ่นป้ายขนาดใหญ่ก็เท่าคนจริง
เป็นบอร์ดแผ่นใหญ่
ไปตั้งกลางตลาดแล้วให้บรรดาติ่งของคุณผู้ฟังไปถ่ายรูปคู่ด้วย
ก็ไปยืนคู่เซลฟี่ได้หมด
มันอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่บังเอิญคนที่เขาทำให้คุณผู้ฟังเนี่ย เขาไปตัดต่อให้คุณผู้ฟังภาพของคุณผู้ฟังเหยียบเมฆ
เป็นฉาก
อีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่าขี่เมฆ
ยืนอยู่บนก้อนเมฆ
ขี่เมฆ
ขี่เมฆยืนอยู่บนก้อนเมฆเท้าสองข้างเหยียบอยู่บนก้อนเมฆ
เหยียบเมฆ ติดปีกเทวดา มีสองปีกปีกเทวดาเทวดาฝรั่งจะมีปีกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นปีกเทวดาถ้าปีกนางฟ้าก็จะมีขนขาวๆปุยนุ่ม
นะฮะ เหรอ
อันนี้ปีกเทวดา
เป็นปีกสีทองด้วยนะ
<laughs> สีทอง
นายกปีกทอง
ค่ะ
นายกปีกทองด้วย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
อ้าวก็บรรยายให้คุณผู้ฟังที่ไม่ได้เห็นภาพเนี่ย จินตนาการได้ครบถ้วนแม้กระทั่งสีสัน
จะได้เข้ากับชุดข้าราชการสีกากีไง
ถูกไหมฮะ ดังนั้นจึงต้องปีกทอง
อ๋อเป็นปีกสีทองอาราม
ก้อนเมฆสีฟ้า
ค่ะ
ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าก้อนเมฆที่
สีขาว
นายกเหยียบอยู่นั้นขี่อยู่นั้น
สีขาว
ก็สีขาว มันจะลิเกไปนิดนึงแต่ว่ามันก็บอกอะไรบางเรื่องบางราวนะ
ค่ะ
นี่แหละเฉลี่ยของจริง
อ้าวเหรอคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันใครยังไม่ไปก็ไปดู
ผมว่านายกน่าจะ happy ไหมอ่ะถ้านายกได้เห็นแล้วอ่ะ คือสังคมไทยนะ ผมบอกได้อย่างเดียวนะสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมน้ำพริกปลาทูก็จริง
สังคมน้ำพริกปลาทูเข้าใจไหมคะ
เป็นสังคมน้ำพริกปลาทูก็จริงต้องการอะไรที่โชะชะโชะชะ ชัดเจนเสียงดังฟังชัด
รวดเร็วทันใจ
แบบเดียวกับลุงหมักสมัครสุนทรเวช
อ๋อ
ลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาก็จริง
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งของความเป็นสังคมไทยก็คือต้องการความอ่อนน้อมถ่อมตัว ของ ระดับผู้นำยิ่งสูง
ค่ะ
มันก็ยิ่งอ่อนน้อม
อืม
ยิ่งสูงมันก็ยิ่งต้องถ่อมตัว
ค่ะ
คนไทยเนี่ยขี้อิจฉา
อืม
สังคมไทยขี้หมั่นไส้
อืม
อย่าทำให้หมั่นไส้
หมั่นไส้ง่าย เห็นอะไรไม่ถูกชะตาหน่อย
เวลาอิจฉาเวลาหมั่นไส้เนี่ย
อืม
ยับเยินครับ
ค่ะ
สังคมไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้โหดร้ายมากขึ้นทุกวัน
อืม
รักก็คือรักหัวปักหัวปั๊มเวลาจะไม่รักก็คือไม่รักผมพูดอะไรเนี่ย
ค่ะ โอ้ เออ
หาเรื่องเหลือเกิน
จะบอกอะไร
พอแล้ว
<laughs> โอเค
เฉลี่ยของจริงไม่รู้ฝีมือ
อ่ะ ใครอยากจะไปถ่ายรูปกับนายกลุงตู่รูปนี้ก็เชิญได้นะคะตลาดนัดข้างทำเนียบรัฐบาลไปกันละกัน
ใคร นายกปีกทองขี่เมฆ
พอเถอะ
พออ่ะกลับไปอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
ไปกันที่เรื่องนี้แหละที่จริงมันเกิดหลายวันแล้วล่ะ
แต่ก็ยังอยู่ในความสนใจนะ
และก็พูดกันมาหลายวันแล้วล่ะแต่ว่าในโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ไม่ยอมหยุด
ค่ะ ไม่ยอมจบ
กระแสคู่หอบ เอากันเต็มๆไหมกระแสคู่หอบหืด
หอบหืด
ตัดต่อแดกดันล้อเลียนเยาะเย้ยถักถางบรรดาพระเอกทั้งหลายที่มักจะชอบเป็นโรคหอบหืดในช่วงเกณฑ์ทหารเนี่ย
อืม
มันยังเชี่ยวกรากมันยังแรงในโซเชียล
ค่ะ
เป้าหรือเหยื่อของโซเชียลขณะนี้นาทีนี้ก็คือ
ดารานักแสดงนะคะถ้าล่าสุดก็เป็นไม้เนี่ยแหละค่ะ
ไมค์พิรัตน์
ไม้พิรัตน์ค่ะ
นักร้องนักแสดงพระเอก
ค่ะ แล้วก็ชิ่งไป
อีกคนหนึ่งที่สังคม
ยังไม่ลืม
ฉุดกระชากมาประกบคู่กับไมค์พิรัตน์ก็คือณเดชน์
ก็คือพระเอกณเดชน์คุกิมิยะด้วยนี่แหละค่ะ
คือทั้งคู่เนี่ยไปเกณฑ์ทหาร
ค่ะคนละปี
มีใบรับรองแพทย์ไปแสดงว่าเป็นโรคหอบหืด
ทั้งคู่เหมือนกัน
จัดเป็นผู้ชายประเภทที่3ไอ้ที่4ที่4 ที่
4อยู่ในกลุ่มที่4นะคะที่ไม่ต้องรับราชการทหาร
4ฟังเต็มๆนะฟังเต็มๆนะฮะผู้ชาย ประเทศไทยประเภทที่4นั้นก็คือผู้ชายไทยที่
พิการทุพพลภาพ
พิการ ทุพพลภาพ
แล้วก็มีคุณสมบัติมีโรคที่ไม่สามารถรับราชการทหารได้
หอบหืดก็จัดอยู่ในประเภทโรคที่ไม่สามารถรับราชการทหารได้
นี่แหละค่ะ
แต่จัดเป็นผู้ชายประเภทที่
ค่ะ
4อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพิการทุพพลภาพ ย้ำเหลือเกินนะ
ย้ำเหลือเกิน
ย้ำเหลือเกินนะ
ค่ะ
เดี๋ยว ปรากฏว่าเขาก็ไปตัดต่อภาพดูภาพทีละภาพนะครับสนุกจริงๆในโซเชียล
ดูภาพแรกกันก่อนนะคะโซเชียลที่เขาล้อเลียนนะ
เอาภาพแรกนะ ภาพแรกบังเอิญในจังหวะที่ไปเกณฑ์ทหารไมค์พิรัตน์เนี่ยในจังหวะไล่เลี่ยกันก่อนหรือหลังผมไม่แน่ใจน่าจะก่อ
ค่ะ
นเกณฑ์ทหารเพียง
ก่อน
ไม่กี่วัน
ค่ะ
ช่อง3เขาจัดงานประจำปีเขาก็เกณฑ์ดาราในสังกัดเนี่ยไปเตะบอล
ใช่ครบรอบ ใช่เขาจัดทุกปีค่ะครบรอบ
ปรากฏว่าไมค์พิรัตน์ละก็แต่งชุดนักบอลลงไปเตะในสนามกับเขาด้วยเหมือนกันก็รับใช้ช่อง
ค่ะ
ขณะเดียวกัน คนก็ไปลื้อฟื้นภาพเก่าๆของณเดชน์สมัยที่แต่งชุด นักฟุตบอลลงไปเตะบอลให้กับทีมช่อง3ในงานประจำปีของช่อง3มีอยู่ปีหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะเป็นปีเดียวกันกับที่ไปเกณฑ์ทหารที่ขอนแก่นแล้วก็แสดงหลักฐานโรคหอบหืดนะ เขาจึงตัดต่อเอาภาพ ไม้พิรัตน์ณเดชน์ในชุดนักฟุตบอลประกบกัน
ตอนอยู่ในสนาม
และมีบรรยายว่าคู่หัวหอบ
คือเป็นโรคหอบหืด
คู่หัวหอบหืด
ค่ะ
ไปประกบกับภาพนักฟุตบอลต่างชาติจริงๆนะ เป็นนักฟุตบอลต่างชาติจริงๆนะสองคนเป็นคู่หัวหอกของทีมบาเยิร์นเป็นดาวยิงทีมบาเยิร์นมิวนิกอะ
ดาวยิงของทีมบาเยิร์น อันนั้นเป็นคู่หัวหอกตัวจริง
ผมจำชื่อไม่ได้นะใครเลวันดอฟสกี้ป่ะหรือว่าใครอะ
ไม่แน่ใจ
ผมไม่แน่ใจไม่รู้ช่างมันเถอะ
ค่ะ เป็นดาวยิงของบาเยิร์นนะคะ
ของทีมบาเยิร์นมิวนิก
ค่ะ อันนั้นคู่หัวหอกตัวจริงใช่ไหมนักบอลจริงๆ
มาประกบกันเอาไปดูภาพที่2ไปเดี๋ยวหมดเวลาไปดูภาพที่ 2นะ
อันนี้ภาพล้อเลียนภาพแรก ค่ะ
ภาพที่2เขาขยายเลยคราวนี้เขาเอาภาพณเดชน์ประกบกับไม้พิรัตน์ในชุดนักฟุตบอล
อยู่ในสนามด้วย
ยืนอยู่กลางสนามกำลังแข่งขันกำลังเตะประกบกันและมีบรรยายว่า
ค่ะ คน คู่หัวหอบที่ดีที่สุดของช่อง3
ถ้าบรรยายให้เต็มๆก็คือคู่หัวหอบหืดที่ดีที่สุดของช่อง3ไปเล่นคำเล็กน้อยจากหัวหอกเป็นหัวหอบไง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นโรคหอบหืดนะคะ
เราทั้งคู่เป็นหัวอะไรฮะ
<laughs> อย่าเป็นเลย
หัวหอม
<laughs> อย่าเป็นเลย
ภาพที่3
ภาพที่3นะคะอีกภาพหนึ่งที่มีการทำแล้วก็โพสต์ในโซเชียลนะคะ
ภาพที่3เป็นภาพที่ลูกชาวบ้านค่อนข้างจะสะท้อนใจสักเล็กน้อย
อันนี้สะเทือนใจเลย เขาเอารูป
เขาตัดต่อเอาภาพณเดชน์ภาพไม้พิรัตน์และภาพลูกชาวบ้านบรรยายว่าคนธรรมดาประกอบกัน
เป็นคนธรรมดาค่ะ
3ภาพ3คนที่อยู่ในเฟรมเดียวกัน
ในภาพถอดเสื้อเหมือนเข้าไปเกณฑ์ทหารน่ะ
ถอดเสื้อพร้อมรับการเกณฑ์ทหารเหมือนกันข้างบนคาดบรรยายข้างบนว่าโรคประจำตัวช่วงคัดเลือกทหาร
ค่ะ
ภาพช่องของณเดชน์นั้นนะครับ
ตรงกลางหน้าอก
ตรงหน้าอกเขียนว่าเป็นหอบแล้วก็กากบาท
แล้วก็มีกากบาทสีแดง
ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร
ก็คือไม่ต้องเกณฑ์ทหารถัดมาไม้พิรัตก็เช่นกันนะคะตรงหัวอกนะคะข้างหน้าก็
ถัดมา ไม่ใช่หัวอกหน้าอก
หน้าอก <laughs> ตรงหน้าอกก็มีข้อความว่าเป็นหอบแล้วก็คาดด้วยสีแดงก็แปลว่าไม่ต้องรับราชการทหาร
แล้วก็กากบาท ไม่ต้องเกณฑ์ทหาร อ่ะพอถึงคนธรรมดาธรรมดา
แล้วก็ ใบแดง
ใบแดงเลย
สีแดงตัวหนังสือสีขาวแสดงว่าคนธรรมดาต้องเกณฑ์ทหาร
อ่ะพอละพอ อ่ะพอนะ ผมว่าเราเอากันแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้า
เอา ละขณะนี้นะฮะสังคมเริ่มตั้งคำถาม
ค่ะ
ใบรับรองแพทย์ของณเดชน์ของไม้พิรัตน์ได้มาจากไหนได้มาอย่างไร
ค่ะ
มันขัดกับความรู้สึกของสังคมหรือไม่เห็นเตะบอลอยู่ดีๆ
ค่ะ
เห็นแดนซ์อยู่บนเวทีคอนเสิร์ตอยู่ดีๆ
ค่ะ
เห็นกำลังเบ่งกล้ามโชว์ออก IG อยู่ดีๆ
ดูเหมือนแข็งแรงอ่ะ ใช่ดูแข็งแรง
พอจะเกณฑ์ทหารทำไมเป็นโรคหอบหืดมีใบรับรองแพทย์
ยืนยันชัดเจน
ในช่วงหน้าเราจะไปเปิดใจแพทย์
ค่ะ
ออกใบรับรองไม้พิรัตน์ได้อย่างไร ในช่วงหน้า
ในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาติดตามขยายกันกับเรื่องนี้นะคะช่วงนี้เราขออนุญาตไปพักกันก่อนค่ะ
การประมูลคลื่นความถี่